โรคมือเท้าปากเป็นโรคที่พบบ่อยในเด็กค่ะ ผู้ป่วยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กที่มีอายุน้อยกว่า ห้า ปี มักระบาดในช่วงหน้าฝน โรคนี้เกิดจากเชื้อไวรัส กลุ่ม เอนเทโรไวรัส ที่จะมีหลายตัวที่ทำให้เกิดได้ เชื้อที่รุนแรงที่สุดก็คือ เอนเทโรไวรัส เจ็ดสิบเอ็ด ที่เรียกกันสั้นๆว่าเชื้อ อี วี เจ็ดสิบเอ็ด บ้านเราจะพบเชื้อ อี วี เจ็ดสิบเอ็ด ร่วมกันกับ เอนเทโรไวรัส ตัวอื่นๆด้วย ส่วนใหญ่จะเป็นสายพันธุ์ที่ไม่ค่อยรุนแรงคราวนี้มาดูกันที่อาการของโรคมือเท้าปากค่ะ เด็กที่เป็นโรคมือเท้าปาก มักจะเริ่มต้นด้วยอาการไข้ เจ็บปาก กินอะไรไม่ค่อยได้ น้ำลายไหล เนื่องจากจะมีแผลในปากเหมือนกับแผลร้อนใน แถมยังมีผื่นเป็นจุดแดง หรือเป็นตุ่มน้ำใสขึ้นบริเวณฝ่ามือ ฝ่าเท้า และอาจจะมีตามลำตัวแขนขาได้ ผู้ป่วยมักจะมีอาการอยู่ สองถึงสาม วัน จากนั้นก็จะค่อยๆดีขึ้นจนหายในเวลา หนึ่ง สัปดาห์ ส่วนใหญ่จะมีอาการไม่มากนะคะ แต่ว่าบางรายก็จะมีอาการมากจนกินอาหารและน้ำไม่ได้ ซึ่งปกติแล้วโรคนี้ไม่น่ากลัวค่ะ สามารถหายได้เองไม่มีปัญหา แต่ก็อาจจะมีโอกาสเล็กน้อยที่จะเกิดอาการรุนแรง หรือพบปัญหาแทรกซ้อนได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดจากเชื้อ อี วี เจ็ดสิบเอ็ด ก็มีโอกาสที่จะเกิดโรครุนแรงได้มากขึ้น สำหรับปัญหาแทรกซ้อนที่รุนแรงที่สุด นั่นก็คือก้านสมองอักเสบ ทำให้เกิดภาวะหายใจและระบบไหลเวียนของโลหิตล้มเหลว ซึ่งถึงแก่ชีวิตได้อย่างรวดเร็ว บางครั้งเจ้าเชื้อ อี วี เจ็ดสิบเอ็ด นี้อาจทำให้เกิดสมองอักเสบรุนแรงได้ โดยไม่ต้องมีผื่นแบบที่มือเท้าปากได้เด็กที่จะมีปัญหาอาการแทรกซ้อนรุนแรง หรือสมองอักเสบ ก็จะมีสัญญาณอันตราย ได้แก่ซึม อ่อนแรง ชักกระตุก มือสั่น เดินเซ หอบ อาเจียน ซึ่งหากพบอาการเหล่านี้จะต้องรีบพบแพทย์โดยด่วนค่ะ สำหรับข้อสังเกตในเบื้องต้นอาการของเด็กที่เป็นโรคมือเท้าปาก จะมีไข้เฉียบพลัน มีอาการปวดหัว ปวดท้อง มีอาการเจ็บคอ รู้สึกเบื่ออาหาร ซึ่งเด็กจะไม่ยอมทานอะไรเลย เนื่องจากเจ็บแผลที่อยู่ในปาก เด็กจะมีน้ำลายเหนียวและไหลยืดมากผิดปกติอยู่ตลอดเวลา เมื่อผ่านไปสองวัน ให้สังเกตอาการโรคมือเท้าปากของเด็กให้ดีค่ะ เพราะว่าระยะนี้เพดานปากของเด็กจะเกิดเป็นแผล ทานอาหารและดื่มน้ำไม่ได้ ร้องไห้งอแงอยู่ตลอดเวลา จากนั้นประมาณสองวัน จะมีตุ่มใสขึ้นมาตามมือเท้าลำตัวและก้นเด็กซึ่งในช่วงที่เด็กไม่สามารถทานอะไรได้ คุณพ่อคุณแม่ต้องคอยป้อนน้ำเด็กให้บ่อยที่สุด เนื่องจากเกรงว่าเด็กอาจจะมีอาการขาดน้ำจากการที่ไม่ยอมกินน้ำนั่นเองค่ะ ข้อสังเกตถ้าหากว่าเด็กมีอาการเหล่านี้อาจเป็นโรคมือเท้าปากได้ โรคมือเท้าปากนี้ไม่มียารักษาจำเพาะนะคะ หลักการรักษาจะเป็นการรักษาตามอาการค่ะ เด็กที่มีภาวะแทรกซ้อนรุนแรงจำเป็นต้องได้รับการดูแลรักษาแบบผู้ป่วยวิกฤต การติดต่อของโรคมือเท้าปากสามารถติดต่อได้โดยการสัมผัสน้ำมูก น้ำลาย หรืออุจจาระของผู้ป่วยโดยตรง หรือทางอ้อม เช่นสัมผัสผ่านของเล่น มือผู้เลี้ยง น้ำ และอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อโรคนี้ จึงมักระบาดในโรงเรียนชั้นอนุบาลเด็กเล็ก หรือสถานรับเลี้ยงเด็กเล็กค่ะ วิธีการป้องกันโรคมือเท้าปาก ปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนป้องกันโรคมือเท้าปากนะคะ การป้องกันที่ดีที่สุดคือแยกผู้ป่วยที่เป็นโรคไม่ให้ไปสัมผัสกับเด็กคนอื่นๆ เด็กทุกคนรวมทั้งผู้ใหญ่ที่ดูแลเด็ก ควรต้องหมั่นล้างมือเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ หมั่นทำความสะอาดของเล่นและสิ่งแวดล้อมทุกวัน โดยใช้สบู่ ผงซักฟอก หรือน้ำยาชะล้างทำความสะอาดทั่วไปแล้วทำให้แห้งค่ะ นอกจากนี้ควรต้องระมัดระวังเรื่องความสะอาดของน้ำ อาหาร และสิ่งของทุกๆอย่างที่เด็กอาจเอาเข้าปาก ไม่ให้เด็กใช้ของเล่นที่อาจปนเปื้อนน้ำลาย หรืออุปกรณ์การรับประทานร่วมกัน ควรสอนให้เด็กๆใช้ช้อนกลาง และล้างมือก่อนการรับประทานอาหาร โรงเรียนไม่ควรอนุญาตให้เด็กป่วยเข้าเรียนจนกว่าจะหายดี ซึ่งมักต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ผู้ปกครองควรพาบุตรหลานที่ป่วยไปพบแพทย์ ไม่ควรพาไปโรงเรียน ถ้าหากพบว่าเป็นโรคนี้ควรให้การรักษาตามคำแนะนำของแพทย์ แล้วพอหายป่วยแล้วเด็กที่เป็นโรคนี้จะยังคงมีเชื้ออยู่ในอุจจาระได้นานหลายสัปดาห์ เพราะฉะนั้นเมื่อเด็กหายป่วยแล้วก็ยังต้องมีการระวังการปนเปื้อนของอุจจาระต่ออีกนานควรต้องเน้นการล้างมือด้วยน้ำและสบู่หลังจากที่เข้าห้องน้ำหรือเปลี่ยนผ้าอ้อมและก่อนการรับประทานอาหารทั้งเด็กและผู้ใหญ่ทุกคนทางนี้การล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ไม่สามารถฆ่าเชื้อเอนเทโรไวรัสได้นะคะและในช่วงที่มีการระบาดก็ไม่ควรจะนำเด็กไปในที่ที่มีเด็กอื่นอยู่รวมกันเป็นจำนวนมากเพราะมีโอกาสรับเชื้อได้เนื่องจากมีเด็กที่เป็นโรคนี้และแพร่เชื้อได้โดยที่ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยมากที่อาจไปอยู่รวมกัน การป้องกันการระบาดในสถานรับดูแลเด็กหรือโรงเรียนชั้นอนุบาลทำได้ดังนี้ค่ะมีการตรวจคัดกรองเด็กป่วยได้แก่เด็กที่มีไข้หรือเด็กที่มีผื่นหรือมีแผลในปากไม่ให้เข้าเรียนทั้งนี้เพราะมีผู้ป่วยบางคนที่มีอาการน้อยมากหรือมีบางคนที่มีอาการไข้แต่ไม่มีผื่นควรมีมาตรการทำความสะอาดของเล่นและสิ่งแวดล้อมทุกวันหรือเมื่อมีการปนเปื้อนน้ำลายน้ำมูกหรือสิ่งสกปรกมีมาตรการเคร่งครัดในการล้างมือให้แก่เจ้าหน้าที่ทุกระดับที่ดูแลสัมผัสเด็กเล็กโดยเฉพาะในทุกครั้งที่อาจสัมผัสน้ำมูกน้ำลายหรืออุจจาระการใช้แอลกอฮอล์เจลล้างมือไม่สามารถฆ่าเชื้อได้ต้องเน้นย้ำกันเลยนะคะถ้าหากมีการระบาดเกิดขึ้นหลายรายควรพิจารณาปิดชั้นเรียนนั้นเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์หรือหากมีการระบาดเกิดขึ้นในหลายชั้นเรียนควรต้องปิดโรงเรียนด้วยเพื่อหยุดการระบาด การดูแลเด็กที่เป็นโรคมือเท้าปากนั้น การรักษาความสะอาดร่างกายของเด็กก็มีส่วนที่จะไม่ทำให้แผลเกิดการลุกลามได้ง่าย รวมถึงคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องทำจิตใจให้เข้มแข็งมากๆที่จะดูแลเขา ถ้าหากว่าเด็กมีไข้ก็ให้เช็ดตัวหรือกินยาลดไข้สำหรับสิ่งที่น่ากังวลมากที่สุดอย่างหนึ่งเมื่อเด็กเป็นโรคนี้ก็คือเขาจะไม่ยอมกินอะไรค่ะ เพราะว่าจะเจ็บแผลในปาก ฉะนั้นก่อนการรับประทานอาหาร ให้คุณแม่ใช้ยาชาที่คุณหมอให้มาทา ทาบริเวณแผลในปากของเด็กก่อนที่จะกินอาหาร หรือเน้นให้เด็กกินอาหารที่เป็นของเหลวและต้องมีความเย็น อาทินมแช่เย็น น้ำเต้าหู้ที่ไม่ร้อน น้ำหวาน ไอศกรีม เจลลี่ ผลไม้ เต้าหวยนมสด เกลือแร่ รวมถึงเน้นให้ดื่มน้ำมากๆ เพื่อลดอาการขาดน้ำ ถ้าหากเด็กไม่สามารถกินอะไรได้เลย ก็ต้องรีบพาไปพบแพทย์ เพื่อให้น้ำเกลือเป็นการด่วนค่ะ ในกรณีที่เด็กมีแนวโน้มว่าจะเป็นโรคมือเท้าปาก คุณพ่อคุณแม่ควรจะให้เด็กหยุดเรียนก่อนเพื่อดูอาการของโรค และเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่กระจาย ซึ่งโดยปกติแล้วโรคมือเท้าปากจะไม่มีความรุนแรงมากนัก แล้วอย่างที่บอกไว้นะคะว่าสามารถหายได้เองภายในเวลาหนึ่งสัปดาห์ แต่ถ้าเกิดว่าเด็กมีอาการซึมหรืออาเจียนมากต้องรีบพาไปพบแพทย์เพื่อตรวจและดูอาการ เนื่องจากอาจจะมีอาการของสมองอักเสบเข้ามาร่วมด้วยค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ